พรมงคลชีวิตศักดิ์สิทธิ์ นับตั้งแต่ วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอพลังมหัศจรรย์ แห่งพลังหัวใจศักดิ์สิทธิ์แห่งจักรวาลทั้งปวง ขับเคลื่อนให้วันนี้เป็นจุดเริ่มต้น แห่งปาฏิหาริย์แห่งชีวิตศักดิ์สิทธิ์ และวิถีชีวิตแห่งความดีงามแห่งจักรวาลทั้งปวง สำเร็จเป็นจริงในทางรูปธรรม ได้โดยอัตโนมัติ แบบง่ายๆสบายๆ อย่างน่าอัศจรรย์ใจเป็นที่สุดดุจปาฏิหาริย์ ดังสวรรค์บันดาลเสกสร้างเนรมิต อย่างไร้เงื่อนไข ไร้ขีดจำกัด และไร้แรงต้านทานโดยสิ้นเชิง นับจากนี้เป็นต้นไปตราบจน ชั่วนิจนิรันดร์